ครับน้องๆก็จากคลิปเมื่อกี้นะครับ เราเป็นการสมัครอีเมลไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าใช้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ น้องๆก็ไปเข้าที่ไหนครับ Google นะครับ Google นะครับ google.co.th นะครับ Google ไทยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คลิกตรงนี้ครับข้างบน Gmail นะครับ เข้าไปที่ Gmail นะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บรหัสชื่อผู้ใช้นะครับ น้องๆก็พิมพ์ไปที่สมัครไปเมื่อกี้นี่คือพี่เพชรนะครับ 3,000 @ นะครับ gmail.com นะครับ หลังจากนั้นรหัสผ่านก็เมื่อกี้ที่เราสมัครนะครับ กรอกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ต้องจำให้ขึ้นใจนะครับ จะเป็นเบอร์โทร ปีเกิดอะไรก็แล้วแต่น้องๆนะครับ จากนั้นก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำเตือนครับ ระวังไม่สามารถเข้าถึงบัญชีของคุณได้ หากไม่มีการกู้คืนนะครับสูญเสีย เขาก็จะให้เรามีการกู้คืนนะครับ โอเค คราวนี้พี่เพชรเอาบ้าง เป็นเบอร์โทรดีกว่า ไทยไม่มีอ่ะ อ๋อมีหาไทยครับ สำหรับน้องๆที่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ทำก็กดข้างล่างไปเลยไม่ทำนะครับไม่ทำสังเกตนะครับเราจะไม่ใส่ศูนย์นะครับ จะไม่ใส่ศูนย์นะครับ ข้ามไปนะครับ อีเมลสำรองนะครับ ถ้ามีก็ใส่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ไม่รู้จะเซ็นเซอร์ได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยเซ็นเซอร์ทีหลังนะครับ จากนั้นก็กดเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือตรงนี้เอาไว้เวลาเราลืมรหัสผ่านหรืออะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเขาก็จะส่งรหัสผ่านมาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ หรืออีเมลสำรองนะครับอ่ะมาดูหน้าตาก่อน นี่ก็เป็นหน้าตาของ Gmail นะครับ น้องๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไปตรงเปลี่ยนรูปแบบก็คือ ใช่หรือเปล่า กดนี่ครับ ไปที่ธีมนะครับ พี่เพชรไม่ชอบสีมันขาวเกินนะครับ ไปที่ธีมนะครับ ก็เลือกนะครับ สีชมพูดีไหมโอ้ไม่สวยครับ ไม่ชอบเลย ลงมานี่ให้พี่เพชรชอบรอบรูปนี้ นี่ครับ มีหลายแบบนะครับ นี่ครับ อันนี้พี่เพชรก็ไม่เคยนะครับ มาแล้ว สวยงามดีนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น Gmail นะครับ ก็กดตรงนี้ ไอ้ฟันเฟืองนี่นะครับ ไปเลือกทีม นะครับ จากนั้นก็เลือกครับชอบรูปไหนก็เลือกเอา นะครับ มันก็จะเปลี่ยนตามที่น้องๆชอบ นะครับ อันนี้ก็แหละ เสร็จก็ เปลี่ยนเรียบร้อยก็กลับมาที่กล่องจดหมายนะครับ โอเคนะครับ ต่อจากนั้นวิธีการอ่าน email นะครับ ช่องทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้นะครับ จะเป็น email ขาเข้านะครับ แล้วก็ถ้าเวลาจะอ่านก็มาคลิกตรงนี้นะครับ อันนี้คือชื่อผู้ส่งนะครับ ด้านนี้เป็นชื่อผู้ส่ง อันนี้คือหัวข้อนะครับ อันนี้คือวันและเวลาที่ส่ง นะครับ เอากดตรงนี้ สมมติพี่อยากอ่านยินดีต้อนรับก็กด นะครับ มันก็จะมี email เข้ามา ครับเราก็เลื่อนอ่านไปเลยนะครับ ส่งอะไรมานะครับ อ่านเสร็จนะครับ ถ้าจะตอบเขาก็กดข้างล่างนี้ครับ ตอบ นะครับ กดตอบ นะครับ ก็จะพิมพ์ตอบได้ นะครับ จากนั้นก็กดส่งไปนะครับ ก็จะเป็นการตอบอีเมลนะครับ แค่นี้เอง มันเพชรโดนดีดออกครับ เข้าไปใหม่แล้วกันครับ อันนี้นอกเหนือ ที่เคยเจอนะครับ ไม่รู้โดนดีดออกมาทำไม คงไปตอบอีเมลเขาอะครับ ก็เลยดีดออก นะครับอ่ะ มาต่อดีกว่าครับ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้ก็คืออีเมล ด้านข้างจะเห็นนะครับ จะมีกล่องจดหมายนะครับ ติดดาวสำคัญจดหมายที่ส่งแล้ว แล้วก็ยังมีแชทอีกนะครับ ตรงนี้ถ้าเรามีเพื่อนอยู่นะครับ แล้วก็พิมพ์อีเมลเพื่อนไปก็จะมีชื่อเขาขึ้นนะครับ ก็สามารถแชทได้นะครับ โอเค มาดูกล่องกลับมากล่องจดหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องจดหมาย นะครับ ก็มีแบ่งหลักโซเชียลนะครับ โปรโมชั่นนะครับ นี้ก็ไม่ต้องไปสนใจก็กดดูที่หลักก็พอ นะครับ คราวนี้เวลาจะเขียนจดหมายนะครับ เราก็ กดนี่ครับ เขียนนะครับ เขียน นะครับ ถึงนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลไปเลย พี่เพชร3,000นี่คือพี่เพชรจะส่งให้หาตัวเองนะครับ ก็เรื่อง ทักทาย สวัสดี พี่เพชรนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อ ตรงนี้นะครับ จะมาอยู่ทางด้านนี้นี่ครับ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ครับ สวัสดีครับพี่เพชรสบายดีหรือเปล่า ก็บลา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 ก็ว่าพิมพ์ไปนะครับ มีอะไรก็พิมพ์กันไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่ง นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวจดหมายมันจะเข้ามาที่เพจพี่ก็กดกล่องจดหมาย เห็นไหมครับส่งกลับมาแล้วเราก็กดคลิกเข้าไปอ่านเห็นไหมครับสวัสดีครับพี่เพชรสวัสดีบลาบลาก็ว่าไปนะครับก็แค่นี้เองสำหรับวิธีการจะลบนะครับเราก็ไปติ๊กลูกศรด้านหน้านี้ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับติ๊ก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 เสร็จปุ๊บกดที่ถังขยะด้านบนครับ กดปุ๊บมันก็จะลบให้แค่นี้เองยากไหมครับไม่ยากเลยนะครับนี่ก็คือการ ใช้อีเมลส่งอีเมลนะครับส่งกดเขียนนะครับจะอ่านก็กดที่กล่องจดหมายแล้วก็เข้าไปอ่าน นะครับ ก็เข้าไปอ่านแค่นี้เอง ยากไหมครับ ไม่ยากเลยถูกต้องไหมครับ ง่ายมาก นะครับ ก็กด ง่ายไม่มีอะไรเลยนะครับแค่นี้เอง Gmail นะครับ ก็ใครไม่เข้าใจก็ทวนซ้ำนะครับก็หลักๆเลย อีกหนึ่งอันที่จะบอกสำหรับไปใช้ที่อื่นนะครับพอใช้เสร็จนะครับจะลืมล็อกเอาท์ออกนะครับมาตรงนี้ครับที่รูปภาพเรานี่ครับ นี่คืออีเมลพี่เพชรนะครับอีเมลของเรานะครับตอนเราสมัครจะขึ้นไว้ที่หัวให้จดไว้นะครับเวลาเอาอีเมลให้เพื่อนก็เอานี้แหละให้เพื่อน กดตรงนี้ครับลูกศรลงนะครับ เห็นเล็กๆไหมครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนทีมก่อน เอากลับไปอย่างเดิมก่อนอันนี้เห็นไม่ชัด หนักกว่าเดิมอ่ะ โอเคอันสีดำก่อนก็ได้ นะครับก็กดตรงลูก ศรลงนี่นะครับเทาๆเล็กๆนะครับเลือกมาที่ออกจากระบบ นะครับ เห็นไหมครับก็จะกลับมาหน้านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าใครไม่ออกจากระบบจะมีอาการนี้เกิดขึ้นครับ เดี๋ยวทำให้ดู สมมติเราเข้าระบบเช็คอีเมลอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เช็คอีเมลเสร็จ นะครับ ปิดเลย พี่เพชรก็ปิด ปกตินะครับคราวนี้พี่เพชรก็เข้าเว็บอื่นเล่นไปนะครับ Facebook นะครับ เข้าเว็บเด็กทีน นะครับ ก็เข้าเหมือนปกติก็นั่งอ่านรายละเอียดไปถูกไหมครับนั่งอ่านเนื้อหาไปปิดคอมละไม่ได้ปิดไม่ปิดคอมหรือปิดก็แล้วแต่นะครับคราวนี้ เราไปที่เล่นที่ร้านถูกต้องไหมครับคอมบางทีมันไม่ได้ปิดมีคนอื่นเข้ามานะครับเขาก็เปิดเครื่องเข้ามาเขาก็เข้า Gmail เหมือนเดิมเหมือนกับเรา นะครับเขาก็กด Gmail นะครับมันจะเข้ามาของเราเลยเห็นไหมครับไม่ต้องใส่รหัส นะครับเขาก็จะอ่านอีเมลของเราได้นะครับก็อันตรายพอสมควรก็ง่ายสุดก็คือใช้เสร็จกดลูกศรลงนะครับ ออกจากระบบด้วยนะครับ ออกจากระบบเป็นไงครับเดี๋ยวลองดู พอมีคนอื่นเข้ามา เขาจะเข้า Gmail ใช่ไหมครับเขาเข้า Google ไปที่ Gmail ครับเขาจะใส่ไหมเขาต้องให้ใส่รหัสเห็นไหมครับ มันจะไม่ได้แค่นี้เองรหัส Gmail อย่างที่พี่เพชรบอกครับ ก็เอาไปใช้ที่ Google Play ได้นะครับ เอาไว้โหลดเกมโหลดแอปต่างๆนะครับ ก็ใช้รหัสอันเดียวกันนะครับ ไม่ยากเลยนะครับอ่ะ โอเค มีแค่นี้แหละครับ โอเค คราวนี้น้องๆก็จะได้ใช้อีเมลกันได้สบายละนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าพี่เพชรจะมาสอนเรื่องการ สมัคร Facebook นะครับสำหรับน้องๆที่ยังใครยังสมัคร Facebook ไม่เป็นหรือยังไม่มีนะครับ ก็วิธีการสมัคร Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอาตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน